ครับสวัสดีครับ วันนี้มาดูสิบพันธุ์ข้าวยอดนิยมของปีหกห้านะครับ ว่ามีตัวไหนบ้าง มาดูตัวแรกนะครับกขสี่หนึ่ง อายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยห้าวันเป็นข้าวพื้นแข็งเป็นข้าว ไม่ไวแสงนะครับ ผลผลิตเจ็ดร้อยยี่สิบสองกิโลกรัมต่อไร่ ตัวนี้ลักษณะเด่นก็คือค่อนข้างต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลโรคไหม้ แต่ว่าอ่อนแอ ต่อโรคขอบใบแห้งแล้วตัวนี้ไม่ควรใส่ ไนโตรเจนเกินไปก็คือตัวยูเรียนะครับ จะทำให้ข้าวอวบอ่อนแอ มาดูกขสี่สิบเจ็ด อายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยสิบสองวันเป็นข้าวพื้นแข็งเป็นข้าวไม่ไวแสง ผลผลิตต่อไร่เจ็ดร้อยเก้าสิบสามกิโลกรัมต่อไร่ ตัวนี้ ค่อนข้างต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลดีกว่า กขสี่หนึ่งนะครับแล้วก็ต้านทานโรคไหม้ดีกว่าพิษณุโลกพิษณุโลกสอง ข้อเสียคืออ่อนแอต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล โรคขอใบ โรคขอใบไหม้ ไม่ทนอากาศเย็นนะครับตัวนี้ ตัวต่อไปกขเจ็ดเก้าหรือชนะหกสองตัวนี้อายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยสิบสองถึงหนึ่งร้อยสิบแปดวัน เป็นข้าวพื้นนุ่มนะครับข้าวไม่ไวแสง ผลผลิตต่อไร่แปดร้อยเก้ากิโลกรัมต่อไร่ ตัวเจ็ดเก้านี่ ค่อนข้างต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล แล้วก็โรคไหม้นะครับตัวนี้ ลักษณะเด่นก็คือ เป็นข้าวพื้นนุ่ม ตัวต่อไปก็ขอแปดหนึ่งนะครับอายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยเก้าวัน เป็นข้าวเจ้า พื้นนุ่มครับตัวนี้ เป็นข้าวไม่ไวแสง ผลผลิตต่อไร่หกร้อยสามสิบกิโลกรัมต่อไร่ ตัวแปดหนึ่งเนี่ยเหมาะสำหรับแปรรูปเป็นข้าวพองอบกรอบนะครับ ตัวต่อไปกขแปดห้าอายุการเก็บเกี่ยว หนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยเก้าวันเป็นข้าวพื้นแข็งครับตัวนี้เป็นข้าวไม่ไวแสง ผลผลิตต่อไร่สูงนะครับตัวนี้สูงกว่าตัวอื่นแปดร้อยหกสิบสองกิโลกรัมต่อไร่ ตัวนี้ <coughs> ลักษณะเด่นก็คือผลให้ผลผลิตสูง แล้วก็ค่อนข้างต้านทาน ต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วก็ทนอากาศเย็น แต่ว่าอ่อนแอต่อโรคขอบใบไหม้ ตัวต่อไปกขแปดเจ็ดนะครับอายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองวันเป็นข้าวพื้นนุ่ม ข้าวไม่ไวแสง ให้ผลผลิตเจ็ดร้อยสามสิบสี่กิโลกรัมต่อไร่ ตัวแปดเจ็ดตัวแปดเจ็ดนี่เวลาหุงสุกนี่ข้าวมันจะนุ่มค่อนข้างเหนียวนะครับแต่ว่าไม่ค่อยหอม ตัวนี้จะอ่อนแอต่อ ต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยกระโดดหลังขาว โรคขอบใบแห้งโรคใบไหม้ ทีนี้มาดูตัวต่อไปนะครับ กขหก กขหก อายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยสามสิบ หรือหนึ่งร้อยสี่สิบวันถึงหนึ่งร้อยสี่สิบวันนะครับประมาณสี่เดือน ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ และเป็นข้าว ไวแสงเป็นข้าวนาปี ให้ผลผลิตหกร้อยหกสิบหกกิโลกรัมต่อไร่กขหก พื้นที่ผมก็ปลูกอยู่นะครับตอนนี้ที่อุดร ตัวนี้ให้ผลผลิตสูงทนแล้งดีกว่าข้าวเหนียวสันป่าตองนะครับ แล้วก็ต้านทานโรคใบไหม้ แล้วก็โรคจุดสีน้ำตาล แต่ไม่ต้านทานโรคขอบใบแห้งแล้วก็โรคไหม้ แล้วก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วก็แมลงบัว ตัวนี้กขหกเป็นข้าวเหนียว เป็นข้าวไวแสงเป็นข้าวนาปีนะครับ ต่อไปก็ตัวข้าว ข้าวเหนียวสันป่าตองตัวนี้อายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าวัน เป็นข้าวเหนียวนะครับตัวนี้ ผลผลิตต่อไร่ห้าร้อยยี่สิบหกกิโลกรัมต่อไร่ สันป่าตองนี่ต้านทานโรคใบไหม้ มาจุดสีน้ำตาลแต่ไม่ต้านทานโรคของใบแห้งใบสีส้มแล้วก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล และพวกแมลงบัวตัวนี้สามารถกลายพันธุ์เป็นข้าวเจ้าได้ง่ายๆนะครับ ตัวต่อไปก็ข้าว ข้าวปทุมธานีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ อายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหก วัน เป็นข้าวเจ้าพันธุ์นุ่มนะครับ ผลผลิตต่อไร่ก็ห้าร้อยสิบเจ็ดกิโลกรัมต่อไร่ ตัวนี้ข้าวตัวนี้จะนุ่มคล้ายๆข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้านะครับต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วก็เพลี้ยกระโดดหลังขาว โรคไหม้โรคขอบใบแห้ง แต่ว่าข้อเสียคืออ่อนแอต่อเพลี้ยจักจั่นสีเขียว โรคใบหงิก โรคใบสีส้มนะครับ ทีนี้มาดูตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ ข้าวมะลิ ข้าวดอกมะลิร้อยห้านะครับ หรือเรียกว่าข้าวหอมมะลินะครับตัวนี้เป็นข้าวเจ้า เป็น ข้าว หุงนุ่มนะครับตัวนี้ อายุการเก็บเกี่ยวนี่มากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันเป็นข้าวเจ้าหอม เป็นข้าวนาปีนะครับหรือข้าวไวแสงนั่นแหละ ตัวนี้ผลผลิตค่อนข้างต่ำนะครับสามร้อยหกสิบสามกิโลกรัมต่อไร่ ลักษณะเด่นๆประจำก็คือเป็นข้าวเจ้าเป็นข้าวสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับตัวนี้เป็น ผลผลิต ลักษณะเด่นก็คือทนแล้งได้ดีพอสมควรนะครับ เมล็ดข้าวสารนี่ใสแกร่งคุณภาพสีนี่ดีนะครับ และคุณภาพการหุงต้มนี่ดีตัวนี้อ่อนนุ่มนะครับมีกลิ่นหอมนะครับตัวนี้ ทนต่อสภาพดินเปรี้ยวแล้วก็ดินเค็มก็คือพวกดินกรดดินด่างนั่นนะครับ แต่ว่าข้อควรระวังก็คือไม่ต้านไม่ไม่ต้านทานโรคใบสีส้มโรคขอบใบแห้ง แล้วก็โรคไหม้แล้วก็โรคใบหยิกนี่นะครับ ตัวนี้พื้นที่แนะนำคือส่วนมากจะปลูกที่ตะวันภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือตอนบนนะครับ ส่วนมากก็เป็นที่แถวแถวโคราชหรือสุรินทร์นะครับ จะเป็นข้าวเจ้า หุงสุกนุ่ม ครับสำหรับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูล สำหรับปีหกห้า ที่นิยมปลูกนะครับพื้นที่ท่านก็นิยมปลูกแถวไหนเอ้ยปลูกพันธุ์อะไรบ้างก็เม้นมาได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ครับขอบคุณครับ